แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ นี่เธอจะไปแกจะไปไหนอะเปิดเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้เปิดไง นี่ บอกให้เปิดไง นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่คุณจะทำอะไรอะคะ ใจเย็นๆค่ะค่อยๆพูดเกิดอะไรขึ้นคะ นี่คุณจะทำอะไรอะ จะเปิดท้ายรถเหรอ
เอ้ยคุณตำรวจคะ จับไปบ้านนี่ไปเลยค่ะมันขโมยรถฉันมาเนี่ย
นี่ เอามือประสานกันยกขึ้นบนหัวแล้วคุกเข่าลง เอามือประสานกันแล้วคุกเข่าลง คุณคะ
ขอบคุณมากนะคะ โอ๊ยฉันวิ่งตามในบ้านเนี่ยตั้งแต่ปากซอยขาแทบหักเฮ้ยเฮ้ย
อยู่เงียบๆถ้านายไม่เงียบอ่ะฉันจับนายเข้าคุกแน่ คุณคะเดี๋ยวคุณช่วย คุณคุณ คุณคะคุณยังไปไม่ได้นะคะเปิดประตูก่อนค่ะคุณคุณคะคุณยังไปไม่ได้นะคะคุณต้องไปโรงพักกับฉันก่อนไปบันทึกประจำวันค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่เอาเรื่องผู้ชายคนนั้นแล้วอะ ช่างมันเถอะค่ะคือขอบคุณมากนะคะแต่ฉันมีธุระฉันรีบ
คุณคะใช้เวลาไม่นานค่ะแป๊บเดียว
ไม่ค่ะคุณตำรวจคือฉันรีบจริงๆค่ะ
คุณคะคุณคุณจะไปแบบนี้ไม่ได้นะ
หืมไอ้บ้าเอ้ยยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงเลย
คุณ คุณคะคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะค่อยๆลุกนะคะ ระวังค่ะ ระวังนะคะ คุณคะดับเครื่องยนต์ลงมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ฉันบอกให้ลงมาไงคะ อะไรเหรอคะคุณ
ฉันไปได้หรือยังคะ
ยังค่ะฉันมีความจำเป็นต้องค้นรถคุณค่ะ
รถฉันมันไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่จำเป็นต้องค้น
กรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
นี่ คุณรู้ไหมว่าพี่ชายฉันเป็นใครกล้าดียังไงมาสั่งฉันแบบนี้อ่ะ พี่ชายฉันอ่ะเป็นถึงสารวัตรใหญ่เลยนะ แค่ฉันโทรกิ้งเดียวอ่ะ แกก็เด้งออกได้เลยนะ
ยังไงฉันก็ปล่อยให้คุณไปไม่ได้จริงๆค่ะ
แกจะลองดีกับฉันใช่ไหม
ว่าไงแปม
พี่ม่อนช่วยฉันด้วยสิ ไอ้ตำรวจบ้าเนี่ยมันจับฉันไว้แถมยังจะค้นรถฉันอีกอ่ะ
ไหนใคร พี่ขอคุยกับมันหน่อยดิ
สวัสดีค่ะสารวัตร
นี่แกกล้าดียังไง แกไม่รู้เหรอ ว่านั่นมันน้องสาวฉัน เลขประจำตัวแกอะไร บอกมา
หกสามขีดศูนย์สี่สามค่ะ
เพิ่งจบใหม่นี่ รอฉันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วอย่าไปไหนล่ะ
แต่สารวัตรคะ
ตำรวจชั้นผู้น้อยอย่างแกเนี่ย กล้าขัดคำสั่งนายเหรอ เตรียมตัวโดนเด้งได้เลย
ขอกุญแจรถด้วยค่ะ
ไม่ ฉันไม่ให้อะไรเธอทั้งนั้นแหละ
อย่าให้ฉันต้องได้ใช้กำลังนะคะขอกุญแจรถด้วยค่ะ
ไม่
คุณ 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 คุณคะอยู่เดี๋ยวนี้นะคะคุณจะไปไหนคะ
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยไงนี่แกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นน้องสาวใครอะฮะ
ฉันไม่สนนะคะว่าคุณจะเป็นน้องสาวใครอะ
ฉันบอกให้ปล่อยไง
ปล่อยน้องสาวฉันเดี๋ยวนี้ แปมแกเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
สารวัตรคะน้องสาวคุณกำลังจะ
แกทำอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นน้องสาวของฉัน ทำไมแกยังถึงกล้าทำอีก
ฉันทราบดีค่ะสารวัตรแต่ว่าฉันอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แกต้องไปโรงพักกับฉัน แกโดนเด้งแน่
จะหาเรื่องใครอ่ะก็หัดแหกตาดูซะบ้างนะ
หนูลูกหนูมาอยู่ในนี้ได้ไงอะเจ็บตรงไหนไหมลูก เป็นอะไรมากไหมคะ
แปม นี่แกกล้าทำเรื่องใหญ่อย่างนี้ได้ไง เรื่องเนี้ยยังไงฉันก็ปล่อยผ่านไม่ได้ ฉันขอเป็นคนจับกุมแกเองแล้วกัน มาเนี่ย
พี่ นี่ฉันเป็นน้องสาวพี่นะพี่จะมาจับฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
น้องก็ส่วนน้องผิดก็ส่วนผิดยังไงแกต้องได้รับโทษ ไปไปกับฉัน
แม่แม่
แม่คะ
หนูเป็นอะไรไหมลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่าฮะ
คุณคะ เด็กผู้หญิงคนนี้คือลูกสาวของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันตามหาไปทั่วแต่หาไม่เจอ ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะที่ช่วยลูกฉันไว้อะค่ะ
คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะ คนที่ช่วยลูกสาวคุณไว้อะคือผู้ชายคน ผู้ชายคนนั้นต่างหากล่ะค่ะ
ผู้ชายคนไหนอะคะ ไม่เห็นมีใครเลยค่ะ
สักครู่นะคะ คุณ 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 คุณคะ คุณ คุณ คุณทำใจดีไว้นะคะ